สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกันเหมือนเช่นเคยนะครับ กับ Mart Lopburi ตามหาพระบ้าน สวัสดีพี่ๆท่านผู้ชมที่มารับชมทุกท่านด้วยนะครับ ทั้งใหม่และเก่า ยังไงผมขอฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และเพื่อไม่พลาด อี พี ต่อไปนะครับพี่ๆ เพราะผมจะมีพระดีๆมาลงแบ่งปันทุกๆวันนะครับ จะหยุดทุกวันเสาร์นะครับ พี่ๆท่านใดสนใจพระเครื่องนะครับ ให้แอดไลน์หรือเพิ่มไลน์เบอร์ที่หน้าจอได้เลยครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า สี่ หนึ่ง หก ห้า หก นะครับผม พระทุกองค์นะครับจัดส่ง อี เอ็ม เอส ฟรีนะครับผม แต่ถ้าปลายทางบวก ยี่สิบ บาทนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับพี่ๆ เดี๋ยววันนี้เราเริ่มชมองค์แรกของวันนี้กันเลยนะครับ องค์แรกของวันนี้นะครับจะเป็นสมเด็จ พิมพ์คล้ายๆพิมพ์ไกเซอร์นะครับเนี่ยสมเด็จเก่านะครับพี่ๆ อยู่ในพลาสติกวินเทจแบบ เก่าโบราณเลยนะครับผมนี่สวยสมบูรณ์เลยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นเกศานะครับพี่ๆ เป็นรูปปั๊มยุบลงไปแล้วก็เป็นเกศาเต็มเลยนะครับ แต่ว่าไม่ทราบที่นะครับว่าเป็นพระอาจารย์ที่ไหนครับ แต่เก่ามากๆเลยนะครับ อยู่ในกรอบเก่าโบราณแบบ สามสิบถึงสี่สิบ ปีเลยนะครับพี่ๆนี่เนื้อผงมวลสารดีมากๆเลยนะครับ ท่านใดสนใจ ชอบก็ยินดีแบ่งปันนะครับผมสวยสมบูรณ์นะครับ องค์ต่อไปนะครับพี่ๆจะเป็นเหรียญหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ เป็นเหรียญหลังพระพรหมนะครับนี่ซึ่งสร้างเทวรูปพระพรหมที่ ที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับผมเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ รุ่นนี้เขาจะมีพิมพ์เล็กและพิมพ์ใหญ่ องค์นี้สวยสมบูรณ์มากๆเลยนะครับ อยู่ในตลับเดิมจากวัดเลยนะครับผมท่านใดหาอยู่ห้ามพลาดนะครับ เหรียญหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันหลังพระพรหมเนื้อทองแดงพิมพ์ใหญ่นิยมนะครับ องค์ต่อไปเลยนะครับผมจะเป็นพระสันนะครับพี่ๆนี่ เป็นพระสันยืนนะครับผมพระสวยมีหน้ามีตาเลยนะครับผมนี่ท่านใดชอบนะครับ มีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ยินดีแบ่งปันได้ครับผมผิวหิ่งๆเลยนะครับผม หลังเหมือนจะเป็นรอยนิ้วมือนะครับ พระสันอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นกุหรือเป็นอะไรนะครับพี่เพราะว่าหลวงพ่อกวยพิมพ์นี้เขาก็มีนะครับผมนี่ เอาเป็นว่าดูท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับ พระสันยืนนะครับผมนี่ เนื้อหาจัดจ้านเก่าๆเลยนะครับ องค์ต่อไปเลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับพี่ๆเป็นพระคล้ายๆพิมพ์หลวงพ่อปานนะครับ ผมก็ดูไม่ออกนะครับผมนี่แต่เหมือนจะเป็นพระพุทธนั่งและมีสัตว์อยู่ด้านล่างนะครับ สไตล์คล้ายๆหลวงพ่อปานนะครับ ผมเนื้อหาเก่ามากๆเลยนะครับ เป็นเนื้อดินเก่าโบราณเลยนะครับนี่แต่ว่าไม่ทราบที่แน่ชัดนะครับ ว่าเป็นที่ไหนนะครับผมนี่คล้ายๆพิมพ์หลวงพ่อปานนะครับ ท่านใดมีมุมมีทางก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับ พระโบราณเนื้อดินเก่านะครับผมเนื้อหาจัดจ้านเลยนะครับ องค์ต่อไปเป็นพระสมเด็จอยู่ในกรอบ กรอบเงินโบราณเลยนะครับพี่ๆนี่แปะท้องเก่านะครับ สมเด็จสามชั้น กรอบเงินแบบคลาสสิกมากๆเลยงานตีเกลียวสมัยก่อนนะครับผมด้านหลังเนื้อหาดีมากๆเลยนะครับพี่ๆจัดมากๆเลยนะครับ เป็นรอยขัดรอยแต่ง นี่ครับนี่ท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับสมเด็จเก่าๆเลยนะครับผมเลื่อมกรอบเงินโบราณหิ่งหิ่งฝุ่นฝุ่นคักคักบ้านๆเลยนะครับผมนี่ท่านใดสนใจมีมุมมีทางนะครับห้ามพลาดนะครับผมยินดีแบ่งปันได้นะครับ สวยสมบูรณ์ไม่มีหักไม่มีซ่อมไม่มีกระเทาะนะครับ ดูง่ายเลยนะครับองค์ต่อไปนะครับพี่ๆจะเป็นพระยอดธงหลวงพ่อคูณรุ่นมหากุศลนะครับพี่ๆพิธีปลุกเสกที่วัดพระแก้วนะครับพี่ๆเป็นเนื้อนวะโลหะนะครับสวยมากๆเลยนะครับผมนี่ท่านใดสนใจนะครับหลวงพ่อคูณเนื้อนวะโลหะยอดธงปลุกเสกวัดพระแก้วพิธีใหญ่นะครับพระผิวพายนวะแบบเดิมๆเลยนะครับพร้อมกล่องนะครับผมนะท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันนะครับองค์ต่อไปเลยนะครับจะเป็นพระร่วงพิมพ์พระร่วงนะครับหลวงปู่จันทร์วัดนางหนูนะครับพี่ๆเป็นเนื้อผงน้ำมันสองสี่ขวานะครับพี่ๆพระยุคสงครามอินโดจีนนะครับหลวงปู่จันทร์ท่านเป็นเกจิเบอร์ต้นๆของจังหวัดลพบุรีเลยนะครับผมพิมพ์พระร่วงนี่หายากมากๆเลยนะครับพบเจอน้อยนะครับนี่ ผมผมได้มาแค่องค์เดียวหรือสององค์เองนะครับตั้งแต่เล่นมานะครับผมเหมาตามบ้านวันนี้ติดมาหนึ่งองค์นะครับพระหลวงปู่จันทร์พิมพ์พระร่วงนะครับวัดนางหนูนะครับผมจังหวัดลพบุรีนะครับตรงหน้าเขาจะเป็นรอยแยะนิดนึงครับเป็นรอยเดิมนะครับผมนี่ท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันนะครับมีมาด้วยกันสามพิมพ์เลยนะครับนี่ได้มาบ้านเดียวกันนะครับองค์นี้มีบิ่นตรงมุมบนนิดนึงนะครับผมนี่สวยมีหน้ามีตาเลยนะครับดูง่ายท่านใดชอบนะครับก็ห้ามพลาดเลยนะครับผมนี่ฝุ่นๆเลยนะครับอีกองค์เป็นพิมพ์ปกนะครับพี่ๆนี่ พิมพ์ปกหายากมากๆเลยนะครับนี่ท่านใดชอบนะครับ ยินดีแบ่งปันนะครับเป็นพระยุคเก่านะครับผมหลวงปู่จันทร์วัดนางหนูนะครับดูง่ายๆพระสวยเลยนะครับผมองค์ต่อไปนะครับพี่ๆจะเป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อสำเนียงนะครับผมเป็นพระ จังหวัดนครปฐมนะครับพระสวยมีหน้ามีตาเลยนะครับด้านหลังมีจานยันเก่านะครับผมเป็นพระเนื้อดินนะครับนี่เป็นปั๊มยึดตนนะยาวๆนะครับนี่หลวงพ่อสำเนียงนะครับท่านใดรู้จักมีมุมมีทางก็ยินดีแบ่งปันนะครับองค์ต่อไปเลยนะครับพี่ๆจะเป็นเหรียญหลวงพ่ออินนะครับผมสองพันห้าร้อยสี่เป็นพระทางนครสวรรค์นะครับผมรมดำเดิมๆเลยนะครับผมท่านใดชอบนะครับเหรียญหลวงพ่ออินปีศูนย์สี่ก็ยินดีแบ่งปันได้นะครับองค์ต่อไปเลยนะครับพี่ๆจะเป็นพระปิดตาเก่าอันนี้เก่ามากๆเลยนะครับพี่ๆแต่ว่าไม่ทราบที่ถ่ายยากหน่อยนะครับพี่ๆเพราะองค์องค์ท่านจิ๋วมากเลยนะครับผมนี่พระปิดตาเก่าๆเลยนะครับนี่ท่านใดชอบมีมุมมีทางก็ยินดีแบ่งปันนะครับอันนี้ไม่ทราบที่เก่าแน่ครับแล้วก็ได้มาคู่กันนะครับเป็นพระเนื้อตะกั่วเก่าๆนะครับนี่ได้มาบ้านเดียวกับปิดตานะครับ นี่ท่านใดชอบนะครับรู้จักมีมุมมีทางก็ยินดีแบ่งปันนะครับพระตะกั่วเก่าๆเลยนะครับองค์ต่อไปเลยนะครับพี่ๆจะเป็นพระแก้วนะครับ พระแก้วเลื่อมกรอบเดิมๆเลยสวยๆเลยนะครับผมนี่ แต่ว่าไม่ทราบที่นะครับนี่พระแก้วสวยเลื่อมกรอบเดิมจากวัดนะครับถ้าเป็นสไตล์อย่างเงี้ยครับผม คล้ายๆพระแก้วหลวงพ่อเจียมก็คล้ายๆนะครับพี่ๆนี่ท่านใดชอบนะครับยินดีแบ่งปันนะครับสวยสมบูรณ์กรอบเก่านะครับองค์ต่อไปนะครับพี่ๆจะเป็น พระกิ่งพุทธนวราชบพิตรนะครับปีสี่สิบปลุกเสกวัดพระแก้วนะครับเป็นเนื้อเงินนะครับเป็นพระกิ่งยอดนิยมนะครับผม นี่สวยผิวทองรุ้งเลยนะครับผมนี่เนื้อเงินนะครับเป็นพระดีพิธีใหญ่นะครับด้านหลังก็จะเป็นตาสัญลักษณ์กาญจนาภิเษกนะครับผมนี่มีหมายเลขกำกับนะครับท่านใดชอบนะครับผิวแบบนี้หายากจริงๆนะครับพี่ๆผิวเงินที่ออกทองออกฟ้านะครับผมนี่ท่านใดชอบมีมุมมีทางก็ยินดีแบ่งปันนะครับพระสวยสมบูรณ์ไม่ผ่านการสัมผัสเลยนะครับ องค์ต่อไปเลยนะครับพี่ๆจะเป็นพระชุดวัดปากน้ำนะครับผมเคยได้มานะครับพี่ๆเป็นองค์เดี่ยวๆนะครับรุ่นเมตตากรุณานะครับผมเคยได้มาแบบว่าเป็นองค์เดี่ยวๆหลายองค์ก็มีพี่ๆแบ่งกันไปนะครับวันนี้ได้ชุด ชุดรวมห้าพิมพ์เลยนะครับสร้างปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เนื้อทองชนวนสำริดนวโลหะโบราณนะครับพี่ๆนี่เป็นชุดเป็นชุดใหญ่เลยวัดปากน้ำนะครับผมนี่สวยสมบูรณ์นะครับพี่ๆชุดห้าองค์อย่างนี้แบบต้องแจกกรรมการจริงๆนะครับผมนี่สวยสมบูรณ์ทุกองค์นะครับท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันนะครับเป็นชุดใหญ่เลยนะครับไม่ผ่านการใช้อยู่ในกล่องเดิมๆเลยนะครับองค์สุดท้ายของวันนี้นะครับพี่ๆจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเพี้ยนรุ่นไตรมาสนะครับไตรมาสห้าสี่หมายเลขสวยมากๆเลยนะครับห้าหกห้าเป็นเนื้อนวะโลหะพร้อมซองเดิมๆกล่องเดิมๆเลยนะครับพี่ๆนี่รุ่นเพชรกัดนะครับพี่ๆเนื้อนวะหายากนะครับผมพบเจอน้อยนะครับนวะกับเงินนะครับปกติจะเจอทองเหลืองทองแดงนะครับผมนี่หมายเลขสวยมากๆห้าหกห้านะครับเลขมงคลนะครับผมนี่ท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันนะครับหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินรุ่นเพชรจักบนะครับยังไงผมก็ฝากนะครับพี่ๆกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปนะครับพี่ๆผมก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลามารับชมแล้วก็ให้การสนับสนุนยังไงผมขอจบ อี พี นี้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ